กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมนายหนังตะลุง Channel วันนี้แหละครับมันเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ท่านนี้ครับผมไม่อยากจะปิดรายการเลย ทุกมันใกล้จะ200 ซับแล้วนะ ผมกล่าวว่าจะปิดรายการนี้หรือไม่ นะ ทุกคนก็คงจะไม่เห็นรายการนี้มานานสักพักแสนพักแล้ว ก็คือรายการพูดคุยเรื่องเล่ากับนายหนังตะลุงนะครับนะ ผมจะปิดรายการนี้แล้วนะ ปิดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับนะ ต่อไปนี้เนี่ยก็จะ ปิดรายการซีซั่น1แล้ว แล้วก็รายการซีซั่น2นี่เองพูดคุยเรื่องเล่ากับนายหนังตะลุงซีซั่น2นะครับ ผมก็คิดถึงท่านผู้ชมมากนะไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ พูดคุยเรื่องเล่ากับนายหนังตะลุงซีซั่น2เนี่ยแล้วผมก็จะมี ในหนังตะลุงซีซั่น2นะ คือผมจะรับเชิญแขกมานะครับนะครับผมเตรียมโน้ตไว้หลายอย่างแล้วนะ แล้วค่อยดูเซอร์ไพรส์แล้วกันครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปออนไลน์เลยครับเพราะว่า คลิปออนไลน์นั่นแหละเพราะเรียนออนไลน์อยู่นะครับนะ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ